ครับผมก็สวัสดีสำหรับ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมทางเพจตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ทางช่อง YouTube ตะกร้อไฟเตอร์นะครับ วันนี้อยู่ด้วยกันที่สนามโชคชัย4นะครับมาชมตะกร้อเหลี่ยมข้ามฟรีสไตล์นะครับฝั่งที่หันหลังเป็นทีมงานของค่ายอัญชลีนะครับ ทางด้านของ พี่รอดกับพี่แดนนะครับ ค่ายอัญชลีนะครับเจอกับฝั่งโน้นทีมงานของอเงินนะครับทางด้านของ พี่อู๊ดกับพี่ขวัญอเงินนะครับเหลี่ยมนี้นะครับเป็นทางด้านของเสื้อแดงฝั่งนี้นะครับทางด้านของพี่แดนอัญชลีแลกข้ามฟรีสไตล์กับทางด้านของพี่ขวัญอเงินนะครับ เกมอยู่ที่11แต้มนะครับ คู่นี้ชิงรางวัลอยู่ที่ 6,000 บาทนะครับเป็นคู่ในรายการคู่ที่3แล้วนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดติดตามไว้นะครับเพจตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ช่อง YouTube ตะกร้อไฟเตอร์นะครับ เกมเข้าทำหลักๆของทั้งคู่นะครับสำหรับฝั่งนี้นะครับฉายาเขาแดนซันแบ็กนะครับหรือว่าแดนอัญชลีคนเดียวกันนะครับ ส่วนฝั่งโน้นนะครับลูกอาวุธหลักก็คือลูกเตะซันแบ็กเหมือนกันนะครับทางด้านของพี่ขวัญอเงินนะครับ ก็เรียกได้ว่าซันแบ็กปะทะซันแบ็กนะครับ มาดูว่าซันแบ็กใครจะคมกว่ากันนะครับระหว่างอัญชลีกับอเงินนะครับ อยู่ในช่วงต้นเกมนะครับสกอร์สูสีนะครับ0-0 แต้มนะครับ แต้มนะครับ0-0นะครับเกมเสิร์ฟของฝั่งอัญชลีนะครับ พี่รอดนะครับตัดหยอดไปหาพี่อุ๊ดรับ 1-2 เข้ามา เตะหายนะครับ ก็ดูกันไปยาวๆนะครับว่าซันแบ็กใครนะครับ จะ คมกว่ากันนะครับ พูดถึงประสบการณ์นะครับทางด้านของแดนอัญชลีนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับสมัยเสรีไทยยุคเสรีไทยนี่แดนก็ไปวาดลวดลายอยู่นะครับเสรีไทย38นะครับ นี่นะฮะลูกเตะซันแบ็กนะครับแดนอัญชลีนะครับเตะดีนะครับ ยังเปลี่ยนเกมเสิร์ฟอยู่นะครับสกอร์0-0นะครับ แต้มอยู่ที่0-0นะครับ โอ้เตะสัตว์ยาวนะครับเตะยาวบ่อยๆนี่มีโอกาสโดนเกี่ยวนะครับสำหรับทางด้านของพี่ขวัญนะครับ แต่ว่าลูกจ่อหัวนี้นี่แกก็เตะจมนะครับเตะฝังนะครับ แต้มนะครับ0-0นะครับโอ้โหยอดดีนะครับเกมเสิร์ฟของพี่อู๊ด ลูกนี้เข้าช่องกลางนะครับทางด้านของ พี่รอดนะครับวิ่งไปเอาไม่ทันนะครับ อ๋อเงินขึ้นนำแล้วนะครับ1-0แต้มนะครับ แต้มนะครับ1-0นะครับออกเงินในเสิร์ฟ ไล่หน้าซ้ายมานะครับพี่รอดรับ 1-2 ไปแดนซันแบ็กเตะไปติดเกี่ยวพี่อู๊ด โอ้โหลูกนี้ control ไม่ทันนะครับลูกมันปิ้นกลับหลังนะครับ 0-1นะครับ รอดนะครับ ช่วงต้นเกมนี้ก็ยังจูนหาเกมเสิร์ฟอยู่นะครับ ทักทายทุกท่านด้วยนะครับเข้ามารับชมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ด้วยกันที่สนามโชคชัย4ก็จัด วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับพรุ่งนี้วันหยุดนะครับก็เลยถือโอกาสจัด ในช่วงกลางสัปดาห์นะครับปกติเขาจะจัดวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับโอ้โหเกี่ยวได้ ลูกนี้เรียบร้อยนะครับ แต่ยอดไม่เนียนนะครับทางด้านของแดนซันแบ็กนะครับ ออเงินนี่เขาเกี่ยวได้นี่เขาทำแต้มนะครับขยับหนีไปเป็น2-0แล้วนะครับ แต้ม2-0นะครับ พี่อู๊ด เจาะมาช่องกลาง แดนซันแบ็กลูกห่างเตะสัตว์ยาวไปติดเกี่ยวพี่อู๊ดเอาโอ้โหขากระตุก โดนเตะเข้าเข่าซ้ายนะครับ
ฟังบอกไม่ต้องคนหักได้บ่นั่น
แต้มนะครับ0-2นะครับ เกมเสิร์ฟของฝั่งอัญชลีบ้างนะครับ ไปหาพี่ขวัญนะครับเปิดพี่อู๊ดไหลมาปิมๆเน่งๆเรียบร้อยนะครับ สวัสดีทางนั้นน้องชิวนะครับแปรยิ้มเข้ามารับชมสวัสดีทางนั้นของโดมกิ่งแก้วนะครับ ทางนั้นของน้องโมดนะครับโมดก็ควายนะครับเข้ามารับชมใหม่นะครับ เพจตะกร้อไทยตะกร้อไทยด้วยนะครับเข้ามารับชมนะครับ แต้มนะครับ2-0ออเงินได้เสิร์ฟนะครับ อูดนะครับหมาช่องกลาง ลูกนี้ไม่นิ่งนะฮะห่างแดนซันแบ็กเตะลูกนี้ไปไหนนะครับเตะออกไปเยอะนะครับได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ ขึ้นนำ3-0แล้วนะครับ ฝั่งอเงินนี่เขาช่วงต้นเกมนี่ก็มีลูกเสิร์ฟป่วนอยู่นะครับ ตัวยกในฝั่งนี้ ยังไม่นิ่งพอนะครับ แต้มนะครับ3-0นะครับ หยอดมาหน้าขวาเอ้ยหน้าซ้ายนะ ยกไหลไปหัวเนตลูกนี้เตะ สกิดโดนนิดเดียวนะครับ พี่ตี หลบ แต้มนะครับ0-3นะครับ โยงหลังนะครับ อูดออกเงินไหลมาเตะของติดเกี่ยวแล้วโอกาสทำแต้มแดนซันแบ็กลูกนี้เรียบร้อยนะครับ มาแล้วนะครับสกอร์แรกของฝั่งทางอัญชลีนะครับ ไล่มาเป็น1-3นะครับ แต้มนะครับ1-3นะครับ เกมเสิร์ฟของ รอดอัญชลีนะครับโยงหลังไปพี่อู๊ดไหลมา อ้าวเตะไม่ข้ามนะครับพลาดง่ายๆนะครับ บีมาเป็น2-3แล้วนะครับแต้มเดียวทันนะครับ บทจะพลาดก็พลาดเหมือนกันนะครับทางด้านของทีมงานอเงิน จังหวะนี้ทางด้านของพี่อู๊ดนี่ยกยัดตัว พี่ขวัญนะครับ ทำให้จังหวะถอยเตะไม่ทันนะครับ แต้มนะครับ2-3นะครับ พี่รอดนะครับเสิร์ฟทัดหัวเม็ดเริ่มจะมั่นใจนะเกมเสิร์ฟ เอาเวอร์ไม่ถึงโอกาสทำแต้มของอัญชลีแดนซันแม็กเตะเรียบร้อยได้อีก1แต้มนะครับ ตามตีเสมอเรียบร้อยเป็น3เท่านะครับ โอ้โหบทจะไหลก็ไหลนะครับแป๊บเดียวนะครับ กลับมาเท่ากันแล้วนะครับ แต้มนะครับ3-3นะครับ กี่ไปหาพี่ขวัญนะครับพี่อู๊ดไหลป้อนมาสวยงามเตะหายนะครับ สวัสดีน้องรุ่งนะครับน้องรุ่งรัชวิภาเข้ามารับชมนะครับ แต้ม3เท่านะครับ เกมเสิร์ฟของอเงินโยงหลังนะครับหาพี่แดนนะครับ พี่รอดไหลยัดตัวเบอร์ไม่ถึงพี่อู๊ดยกเข้ามาของมายังอยู่นะครับยังล็อกได้เอ้าไหลไปเรียบร้อยโอ้โห เปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับตะกร้อแลกข้ามนะครับ เตะไปโดนขาทางด้านของพี่อู๊ดกระชอกมานะครับ
ตัวนี้คำฟาดด้วย
แต้มนะครับ3-3นะครับ พี่รอดไล่เส้นไปนะครับพี่อู๊ด รับ 1-2 มา เตะมาติดเกี่ยวนะครับไหลเข้าไปแดนอัญชลีเรียบร้อยได้อีก1แต้มนะครับ พลิกขึ้นนำแล้วนะครับ4-3นะครับ ต้นเกมนี้ก็ยังตื่นๆฝั่งโน้นอยู่นะครับเพราะว่า ทีมงานของอัญชลีนี่ยังไม่เคยเห็นทีมงานอเงินเตะนะครับ ตอนนี้เริ่มจะไม่กลัวแล้วนะครับฝั่งนี้เก๋าเกมกว่านะครับประสบการณ์ มาก่อนฝั่งโน้นเลยนะครับ แต้มนะครับ4-3นะครับเกมเสิร์ฟของพี่รอด ไปหาทางด้านของพี่ขวัญเปิด ลูกนี้ไหลมายัดตัวเตะโยดโอ้โหลูกนี้ ถ้าเตะนี่เตะไม่ทันแน่นอนนะครับเพราะว่าลูกมันยัดตัวแล้วนะครับ แต้มนะครับ3-4อยู่นะครับ พี่โอ๊ตนะครับไล่เส้นมาโอ้โหลูกนี้หลงนะครับ หลงเกมเสิร์ฟนะครับ ทางด้านของพี่แดนนี่ขยับตัวนิดเดียวนะครับถลำตัวไปนะครับโดนพี่อู๊ดนี่เสิร์ฟยัด มานะครับ ตามตีเสมอเรียบร้อยนะครับสำหรับอเงินกลับมาเท่ากัน4-4นะครับ แต้มนะครับ4 เท่านะครับ จีมาหาพี่แดนอีกครั้งหนึ่งนะครับ พี่รอดไหลเข้าไป เตะฉีกดีจริงๆนะครับ เตะไร้ทิศทางนะครับบางทีก็ไปซ้ายบ้างขวาบ้างกลางบ้างนะครับเกมเข้าทำของพี่แดนซันแบ็กนี่ แต่ว่าจับจุดยากนะครับ แต้มนะครับ4 เท่านะครับ อัญชลีได้เสิร์ฟนะครับ ไปหาพี่ขวัญเอ้าลั่นมา เสียนะครับไม่สวนหัวจังหวะแรกนะครับล็อกคุยเหลี่ยมไว้นะครับ เป็นฝั่งทางอัญชลีพลิกแซงอีกครั้งหนึ่งนะครับ5-4 แต้มนะครับ แต้มนะครับ5-4นะครับ ไปหาพี่ขวัญอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่อู๊ดยกเข้ามาสวยงามนะครับ <coughs> เป็นทางด้านของเอาเงินได้เสิร์ฟนะครับ4-5อยู่นะครับ โอ้โหยอดมาดีนะฮะจังหวะนี้ ไหลเข้าไป เตะจมเลยนะครับ เตะเต็มข้อจริงๆนะครับเกมข้อทำของพี่แดนซันแบ็ก หน้าตาก็เหมือนเกาหลีนะครับทางด้านของพี่แดน
ลูกเสิร์ฟ8 มิติ
แต้มนะครับ5-4นะครับ ไปหาพี่ขวัญอีกครั้งหนึ่งนะครับ อูด ยกมาเอาเตะไม่ข้ามนะครับ ได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ ขึ้นนำ6-4นะครับ ครึ่งทางของเกมแล้วนะครับแต่ก็คู่นี้เกมอยู่ที่11แต้มนะครับ อัญชลีนำอยู่6-4นะครับ ทางด้านของอเงินขอเปลี่ยนฝั่งนะครับมาอยู่ฝั่งนี้ส่วนทีมงานของอัญชลีไปอยู่ฝั่งโน้นนะครับ เข้ามาก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามไว้นะครับเพจตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ช่อง YouTube ด้วยนะครับช่องตะกร้อไฟเตอร์เหมือนกันนะครับ แต้มนะครับ6-4เกมเสิร์ฟของอัญชลีนะครับ พี่รอดเสิร์ฟโยงมาลูกนี้ออกนะครับครับผมสวัสดีคุณน้อยๆนะครับเข้ามารับชมทักทายเข้ามาสวัสดีครับนะครับ เปลี่ยนอเงินได้เสิร์ฟนะครับ ตามหลัง2แต้มนะครับ4-6นะครับ พี่อู๊ดนะครับเจาะไปช่องกลาง พี่รอดไหลมาไกลนะฮะติดเกี่ยวพี่ขวัญ พี่อู๊ดไหลป้อนไปอ้าวโลนโอ้โห ทำเสียของนะฮะพี่แดนซันแบ็กเตะหายเลยนะครับ อุตส่าห์เกี่ยวได้นะครับ
บักงามหนึ่งแต่ก็
แต่ว่ายกล้นไปไกลนะครับ
เกี่ยวโคตรงามเลย
ไม่เป็นแต้มนะครับ แต้มนะครับ6-4นะครับ เกมเสิร์ฟของพี่รอดมาหาพี่ขวัญนะครับเปิด พี่อู๊ดไหลไปต่ำ เตะไม่ข้ามนะครับลูกต่ำแล้วก็ยัดตัวด้วยนะครับ จากจะได้แต้มเป็นเสียแต้มนะครับฝั่งทางอัญชลีหนีไปเป็น7-4นะครับ
มึงอัดคลิปมึงไลฟ์สดบ่
ความห่าง3แต้มแล้วนะครับ แต้มนะครับ7-4นะครับ โอ้โหเสิร์ฟมาดีด้วยนะฮะ พี่อู๊ดยกไหลไปพี่ขวัญนะครับ เปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ แต้มนะครับ4-7นะครับ นี่นะฮะแต่ก็จากช่วงต้นเกมเสิร์ฟดีๆนะครับกลางเกมเริ่มจะมีแผ่วแล้วนะครับทางทีมงานของอเงินนะครับ แต้มนะครับ7-4นะครับ ช่องกลางมาเรียบร้อยนะครับ ไม่มีใครเอานะครับเสิร์ฟมาจังหวะนี้เอสไปเลยนะครับ ขึ้นนำเป็น8-4แล้วนะครับ แต้มนะครับ8-4นะครับ มาหาพี่ขวัญนะครับเปิด พี่อู๊ดไหลสวยงามเตะหายนะครับ พี่เทอรี่มีเหลี่ยมยังครับ พี่เทอรี่ยังนะครับยังไม่มีเหลี่ยมนะครับ ก็น่าจะรอให้นอกรอบเขาเตะ จบไปก่อนนะครับ เหลืออีก3คู่นะครับคู่ในรายการนะครับ แต่นะครับ4-8นะครับเกมเสิร์ฟของอเงิน กี่ไปหาพี่แดนนะครับ เอ้ายกหนีบล็อกโอ้โห เตะดีนะครับ เป็นเกมเสิร์ฟของฝั่งทีมงาน อัญชลีนะครับ8-4นะครับ จีมาหาพี่ขวัญนะครับ อูดไหลไป เตะดีนะครับ
ยากอยู่นะ
แต่นะครับ4-8นะครับตามหลังอยู่1ช่วงตัวนะครับ อ้าวลั่นง่ายๆนะครับรับแป๊กนะครับ โอ้ จังหวะนี้เสิร์ฟไปนี่ก็ ไม่ถือว่าเสิร์ฟดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ฝั่งทางทีมงานอัญชลีนี่ รับไม่อยู่นะครับไล่มาเป็น5-8นะครับ แต่นะครับ5-8นะครับ นะจอดหน้าซ้ายอีกครั้งหนึ่ง ยกไหลห่าง พี่แดนเตะคล้องมาดีนะครับ เริ่มจะปีแล้วนะเกมรับของฝั่งอัญชลีเพราะว่าโดนเจาะหน้าซ้ายนะครับ เข้าข้างไม่ถนัดนะครับ ปลายเกมแล้วนะครับ8-5นะครับ วางหน้าขวานะครับเรียบร้อยได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ โอ้ถือว่าเสิร์ฟดีนะครับ เสิร์ฟขวาสุดพี่ขวัญนี่วิ่งช้านะครับวิ่งไม่ทันนะครับ นำเป็น9-5แล้วนะครับ แต้มนะครับ9-5นะครับ มาหาพี่ขวัญอีกทีหนึ่ง หลายป้าย ยังนักล็อกได้นะใครแพ้เจอดำเจมครับ น้องเจมนี่รออยู่นะครับพี่ดำเข้ามาด่วนนะครับ เจมนินแดงนี่รออยู่นะ เป็นอเงินได้เสิร์ฟนะครับ สกอร์ตามหลัง4แต้มนะครับ5-9นะครับ ช่องกลางไปนะครับพี่แดนเปิดลูกนี้ โอ้โหเกมเข้าทำนี่ กดเต็มข้อทุกเม็ดเลยนะครับ แต้มนะครับ9-5นะครับ พี่อู๊ดเปิดหัวยกไหลไปยัดตัว เตะฉีกลูกนี้ตะกร้อออกนะครับเป็นอีกหนึ่งแต้มนะครับ ขึ้นแท่นเรียบร้อยนะครับตะกร้อแต้มเดียวเกมนะครับ10-5แต้มนะครับ10-5นะครับ เกมไม่เกมล็อกอยู่ไหมนะครับอเงินเปิดหัว รับไหลไปเอาไปไหนซันแบ็กโอ้โหลูกนี้ โอกาสทำแต้มทีบมาเรียบร้อยเกมนะครับ เป็นฝั่งทางด้านของอัญชลีเอาชนะอเงินไปค่อนข้างจะขาดรอยนะครับ11-5แต้มขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามไว้นะครับเพจตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ช่อง YouTube ตะกร้อไฟเตอร์นะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ จบการบรรยายเกมไปเพียงแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ